ความสำคัญของ maxillofacial นะครับหรือว่าศัลยศาสตร์ช่องปากและ maxillofacial ในภาษาไทย ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยยังงงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไข้เองก็ตาม หรือว่าทันตแพทย์เองก็ตาม หรือแม้กระทั่งแพทย์ หมอ max fac หรือว่าหมอ maxillo เนี่ยจะทำแต่เรื่องผ่าฟันคุด ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการเกิดลูดวิกก็คือการติดเชื้อทั้งหมดเลยบริเวณคอ จนคนไข้เนี่ยหายใจไม่ได้ แล้วก็เกิดการ airway obstruct จนเสียชีวิต สวัสดีครับ อยู่กับผมหมออาทิพันธ์ใน DenTopTalk นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงความสำคัญของ maxillofacial นะครับ หรือว่าศัลยศาสตร์ช่องปากและ maxillofacial ในภาษาไทย ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยเชื่อว่ายังงงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เองก็ตาม หรือว่าทันตแพทย์เองก็ตาม หรือแม้กระทั่งแพทย์ ในช่วงปีที่ผ่านมานี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสไปร่วมที่เป็นงานประชุมทาง maxillofacial หลาย ๆ ที่นะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยทางเมืองนอกเนี่ยเริ่มเรียก oral maxillofacial surgery หรือว่าที่เราเรียกกันบ่อย ๆ ว่า OMFS หรือ OMS เนี่ยเป็น MacFac ก็คือ maxillofacial เชื่อว่าหลาย ๆ คนยังสับสนหมอ MacFac หรือว่าหมอ maxillo เนี่ยจะทำแต่เรื่องผ่าฟันคุด แน่นอนว่าในห้องทำฟันที่เล็ก ๆ หมอ maxillo จะทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าการที่เข้าไปผ่าตัดในช่องปากด้วยอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า minor surgery นะครับ เพราะนั้นการผ่าตัดในช่องปากที่ใช้เพียงการฉีดยาชาเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ แต่ถ้าหมอ max fac อยู่ในโรงพยาบาล มี facility ที่มากขึ้น ให้เราสามารถดมยาผู้ป่วยให้สลบเลยนะครับ หรือฝรั่งชอบเรียกว่าน็อกคนไข้ไปเลยนะ เราสามารถที่จะทำงานได้กว้างขวางขึ้นตามชื่อเลยครับ maxillofacial ก็คือตั้งแต่ขากรรไกรใบหน้าและช่องปาก ถ้าพูดถึง scope ของงาน max fac ทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่คอขึ้นไปถึงศีรษะเลยนะครับ ซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องและรอยโรคที่เกี่ยวข้องกับบริเวณนี้ เราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ ได้หลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นง่ายสุดที่เราจะต้องเรียนกันเลยใน basic ที่สุดก็คือเรื่องของ trauma อันเกิดมาจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็น car accident motorcycle accident หรือว่าการชกต่อยกัน คนไข้ที่มี trauma หรือว่ามี accident แล้วเกิดขากรรไกรหักที่เราจะต้องเข้าไปช่วยดามกระดูกให้กลับไปอยู่ในที่เดิม และที่สำคัญกว่าการดามกระดูกให้กลับไปอยู่ในที่เดิมก็คือการสบฟัน เพราะเราเป็นหมอ max fac ที่ยังให้ความสำคัญกับการบดเคี้ยวของคนไข้ ดังนั้นทุกครั้งที่เราแก้ไขปัญหาขากรรไกรหัก เราจะต้องเน้นเรื่องของการสบฟันนะครับ เพราะว่าถ้าคนไข้มีขากรรไกรที่กลับมาเหมือนเดิม แต่เคี้ยวไม่ได้ อันนี้จะมีผลต่อข้อต่อขากรรไกรจะไปสร้างโรคหรือว่าสร้างปัญหาอื่นให้กับคนไข้ต่อไป scope อื่นๆต่อไปได้แก่เรื่องของการติดเชื้อบริเวณขากรรไกรและใบหน้า เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พบได้บ่อยมาก เพราะว่าการติดเชื้อบริเวณนี้เนี่ยมักมาจากฟัน เพราะคนเรามีฟันอย่างน้อย ฟันน้ำนม 20 ฟันแท้อีก 32 และทุกๆซี่ถ้ามีปัญหาเรื่องของฟันผุเรื่องของโรคเหงือก แน่นอนครับว่าเชื้อโรคที่อยู่เฉพาะตรงบริเวณนั้นเนี่ยสามารถแพร่กระจายไปในขากรรไกร และใบหน้าได้ เขาเรียกว่า fascial space infection นะครับ เมื่อฟันผุลงไปที่ประสาทฟัน เชื้อโรคจะผ่านไปที่ประสาทฟัน ลงไปที่ปลายราก ทะลุไปที่กระดูก แล้วถ้ากระดูกบริเวณนั้นละลายออกไป จนกระดูกทะลุไปที่เหงือก จะเกิดการบวมของเหงือก แล้วเชื้อโรคก็จะแพร่กระจายจากเหงือกไปตาม fascia ต่างๆ ที่อยู่บริเวณขากรรไกรและใบหน้า จนเกิดการกระจายของการติดเชื้อไป สูงที่สุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือการเกิดลูดวิกก็คือการติดเชื้อทั้งหมดเลยบริเวณคอ จนคนไข้เนี่ยหายใจไม่สะดวก หายใจไม่ได้ แล้วก็เกิดการ airway obstruct ก็คือการขัดของการหายใจจนเสียชีวิตนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไข ถ้าเราตรวจเจอได้เร็ว เราสามารถแก้ไขได้ง่าย อันนี้เป็น 2 เรื่องใหญ่ ๆ แล้วนะ การเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าการแตกหักของขากรรไกรการติดเชื้อนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของคนไข้ที่เป็นพยาธิสภาพของขากรรไกรและใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกหรือว่ามะเร็ง อย่างที่ทุกคนทราบเนื้องอกก็คือสิ่งที่มันค่อยๆเกิด expand โตขึ้นเรื่อยๆ ในขากรรไกรแล้วสาเหตุส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้องอกที่มาจากฟัน แน่นอนว่ามีเนื้องอกที่ไม่ได้มาจากฟันบริเวณขากรรไกรและใบหน้าอยู่หลาย ๆ เนื้องอก ซึ่งหมอแม็กแฟกเนี่ยก็สามารถที่จะทำการผ่าตัดทั้งเนื้องอกที่มีเกิดมาจากขากรรไกรเกิดมาจากฟันก็ตาม หรือเกิดมาจากเนื้อเยื่ออื่น ๆ ก็ตามที่อยู่บริเวณขากรรไกรและใบหน้า โดยหลัก ๆ คือเราจะต้องหาให้ได้ก่อนว่าเนื้องอกเกิดมาจากตรงไหน มีขนาดเท่าไหร่ ด้วยการใช้ investigation ต่างๆ จากนั้นถึงจะค่อยวางแผนว่าจะทำการรักษาเนื้องอกนั้นด้วยวิธีไหน แค่เอาออกบางส่วน เอาออกทั้งหมด หรือต้องตัดกว้างนะครับ มันก็จะแตกต่างกันใน approach ที่อยู่ในบริเวณต่างๆ กันของขากรรไกรและใบหน้า ถ้าอยู่ใน lower jaw หรือว่า mandible หรือว่าขากรรไกรล่าง มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปถึงบริเวณขากรรไกรบน mid face และเข้าไปลึกขึ้น อันเนี้ยมันจะเข้าไปเกี่ยวพันกับส่วนอื่นๆ และยิ่งที่สำคัญคือถ้ามันขึ้นไปถึงสมองตา พวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยจะยุ่งยากขึ้น อาจจะต้องมีการร่วมมือกันกับแพทย์สาขาอื่นๆ ร่วมด้วย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ใช่แค่เนื้องอก มันเป็นสิ่งผิดปกติที่เราเรียกว่ามะเร็ง มะเร็งช่องปากหรือมะเร็งขากรรไกรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หมอแม็กแฟกจะต้องให้ความช่วยเหลือคนไข้ด้วยการทำการผ่าตัดรักษา อย่างที่ทุกคนทราบการรักษามะเร็งเนี่ยมีตั้งหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ chemotherapy การใช้ radiation หรือฉายแสงนะแล้วก็การผ่าตัด หรือว่าใช้ทุกวิธีเลยในการที่จะช่วยชีวิต หรือว่าการรักษาเอามะเร็งตัวนั้นออกไปจากปาก หรือว่าขากรรไกรและใบหน้าของคนไข้ ขึ้นอยู่กับว่าต้นเหตุของมันเนี่ยคืออะไร เซลล์ที่มันทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยมันคืออะไร และเราใช้วิธีไหนเหมาะสมที่สุด โดยหน้าที่หลักๆของหมอแม็กแฟกก็คือการผ่าตัด ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่จะต้องผ่าตัดขากรรไกรและใบหน้าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันจะต้องตัดกว้างกว่าเนื้องอกปกติ เพราะเราต้องป้องกันการแพร่กระจาย ของตัวมะเร็งไปยังอวัยวะอื่นๆด้วยเพราะนั้นเนี่ยการผ่าตัดจะยุ่งยากซับซ้อนและเราไม่ใช่แค่ผ่าตัดเท่านั้นเรายังต้องเสริมสร้างให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนั่นหมายถึงถ้าเอาขากรรไกรออกก็ต้องเอากระดูกมาใส่คืนแล้วกระดูกที่เรามักจะเอามาใช้โดยหลักๆเลยก็คือกระดูกที่มาจากร่างกายคนไข้นี่แหละแต่ว่ามาจากบริเวณอื่นที่เหลือเฟือหรือว่าเหลือใช้เช่นกระดูกขากระดูกแขนกระดูกสะโพกตรงบริเวณที่ไม่ได้ใช้งานเราสามารถย้ายมาแล้วก็ซ่อมแซมตรงบริเวณที่เราผ่าตัดเอาออกไปได้นะครับแต่ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆที่มาช่วยเหลือทำให้การทำงานเรื่องนี้ง่ายขึ้นก็คือเราสามารถวางแผนทุกอย่างเนี่ยในซอฟต์แวร์เรียบร้อยนะครับเราจะตัดออกเท่าไหร่เราจะเอากระดูกจากขามาขนาดเท่าไหร่แล้วเราวัดล่วงหน้าจากซอฟต์แวร์นะครับเตรียมกระดูกให้พร้อมแล้วสามารถเอามาใส่ตรงบริเวณที่เราผ่าตัดออกไปได้อย่างง่ายดายขึ้นนะครับเวลาที่เราเอากระดูกหรือว่าเอาอวัยวะส่วนอื่นจากร่างกายในบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ขากรรไกรและใบหน้ามาปะตรงบริเวณที่เราผ่าตัดออกไปเนี่ยถ้าอยู่ใน setting หรือโรงพยาบาลที่เราอยู่เองเนี่ยหมอ maxillofacial หรือว่าหมอ maxfac เนี่ยได้รับการ train มาให้สามารถที่จะเอาเนื้อเยื่อเหล่านั้นเนี่ยมาปะหรือว่ามาตกแต่งตรงบริเวณที่ขาดหายไปได้นะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีความร่วมมือกับแพทย์สาขาอื่นๆที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นแล้วสามารถทำงานกันเป็นทีมเราก็จะแบ่งกันใครผ่าตัดออกใครเอาเนื้อเยื่อมาแล้วก็ใครจะช่วยปะคืนให้กับคนไข้นะครับมันก็จะเรียกว่าเป็นทีมเวิร์กนะครับซึ่งสิ่งนี้มีเป้าหมายหลักก็คือเพื่อคนไข้เพื่อการรักษาให้คนไข้สามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตแล้วก็การทำงานของอวัยวะของขากรรไกรและใบหน้าได้เหมือนเดิมอีกหมวดหนึ่งที่พบได้ในคนไทยเยอะมากก็คือปากแหว่งเพดานโหว่จะเป็นโรคที่พบในคนเอเชียหรือว่าคนอินเดียนะครับเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นบริเวณที่อยู่ตรงเนี้ยริมฝีปากนะครับแล้วก็เพดานที่มันเป็นร่องคราวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโรคนี้เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยพอเด็กเกิดมาปุ๊บเราจะเห็นเลยคนไข้เป็นปากแหว่งเพดานโหว่สิ่งที่หมอ maxillo จะต้องช่วยคนไข้ก็คือเริ่มทำการรักษาปิดริมฝีปากก่อนตอนอายุสักประมาณ3เดือนจากนั้นเนี่ยเราจะต้องปิดเพดานตอนเด็กอายุประมาณขวบครึ่งเพื่อให้เด็กสามารถพูดกลืนได้อย่างสะดวกนะครับแล้วค่อยรอจนเด็กเนี่ยโตฟันขึ้นบริเวณที่ฟันจะขึ้นเกิดเป็นร่องกระดูกเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเติมกระดูกให้กับเด็กเพื่อให้ฟันขึ้นได้ปกตินะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการรักษาโรคปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยมีการต่อเนื่องอย่างยาวนานโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้เวลา 18 ปีนะครับเพราะว่าหลังจากใส่กระดูกฟันขึ้นแล้วเนี่ยฟันมักจะเกเราต้องจัดฟันแล้วเผลอๆต้องผ่าตัดขากรรไกรให้การสบฟันเนี่ยดีขึ้นด้วยก็จะเป็นการรักษาคนไข้ที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่ train มานะครับตอนนี้เราก็จบมา 30 ปีแล้วเนาะสำหรับการ train maxillofacial ตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่เนี่ย3ปีเนี่ยก็มีโอกาสช่วยอาจารย์ในการทำผ่าตัดเกือบครบทุกหมวดและหลังจากจบมาแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้ทำการรักษาคนไข้แล้วก็สอน Resident หรือว่าทันตแพทย์ประจำบ้าน น้องๆที่เข้ามา train Mac Fac หรือว่า Maxillofacial เนี่ยอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยที่คณะของเราเนี่ยก็จะมีเคสคนไข้ประเภทนี้มาอยู่เรื่อยๆนะครับจำได้ว่ามีเคสหนึ่งที่คนไข้เป็นมะเร็งบริเวณขากรรไกรบริเวณลิ้นนะครับเป็นเคสแรกเลยนะที่เราเริ่มที่จะนำการต่อเส้นเลือดมาใช้ เพราะโดยตัวเองเนี่ยที่ไป train จากที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราได้มีโอกาสในการ train เรื่องของการต่อเส้นเลือดมา ก็พอกลับมาปุ๊บเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยในบ้านเราเนี่ยยังไม่มีการใช้เทคโนโลยีของการต่อเส้นเลือดมาช่วย แล้วก็ย้ายอวัยวะจากที่อื่นมาใส่ในบริเวณที่เราตัดออกให้กับคนไข้ในสาขาศัลยศาสตร์ช่องปากและ maxillofacial พอกลับมาปุ๊บก็เลยริเริ่มการต่อเส้นเลือด แล้วก็ย้ายเนื้อเยื่อเนี่ยมาใส่ให้กับคนไข้บริเวณที่เราตัดออกไป ซึ่งจากที่เราไปดูงานแล้วก็ฝึกปฏิบัติมาเนี่ยพบว่าการซ่อมแซมด้วยการใช้เนื้อเยื่อที่มีเส้นเลือดมาด้วยเนี่ยเนื้อเยื่อเหล่านี้เนี่ยจะสามารถกลับคืนมาหรือว่าซ่อมแซมตรงบริเวณที่หายไปเนี่ยได้อย่างดีกว่าการใช้เนื้อเยื่อที่ไม่มีเส้นเลือด เราก็เลยเริ่มทำนะครับ ตอนนั้นน่าจะเป็นปี 2545 หรือ 46 นะครับ ที่กลับมาจากเมืองนอก แล้วก็ชวนอาจารย์ผู้ใหญ่ที่อยู่ในภาควิชาเดียวกันเนี่ยว่าเคสเนี้ยเราน่าจะใช้เนื้อเยื่อจากบริเวณแขน ซึ่งมากับเส้นเลือดด้วยนะครับ ไปปะที่ลิ้น ซึ่งเราจะต้องตัดลิ้นคนไข้ออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเนื้อเยื่อตรงนี้ไปปะนะครับ ซึ่งปกติเราอาจจะตัดเสร็จแล้วเราก็เย็บเฉยๆ เพราะนั้นเวลาลิ้นหายไปครึ่งหนึ่งบางครั้งคนไข้พูดจะไม่ชัดกลืนก็จะลำบาก แต่พอเราเอาเนื้อเยื่อจากตรงนี้ไปปะปุ๊บเนี่ยลิ้นสภาพเนี่ยจะกลับเกือบคืนมาเกือบ 100% รวมทั้งเนื้อเยื่อนั้นเนี่ยได้รับการเลี้ยงจากเลือดที่อยู่บริเวณคอขึ้นไปต่อเส้นเลือด เพราะนั้นเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะสมบูรณ์ การพูดการกลืนของคนไข้ก็จะกลับมาคืนปกตินะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลยทำเคสที่เป็นการต่อเส้นเลือดเพื่อช่วยคนไข้ตรงบริเวณที่มีการตัดเนื้อเยื่อออกไปเนี่ยเรื่อยๆเป็นต้นมาครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นองค์ความรู้ที่ทำให้ตอนนี้หมอแม็กแฟกหลายๆคนเนี่ยก็ได้เรียนเทคนิคเนี้ยแล้วก็ออกไปช่วยคนไข้ได้หลายๆคนเลยครับครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Mac Fac นะครับถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับหมอ Mac Fac เพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DenTopTalk หมออธิพันธ์ครับสวัสดีครับ